สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ The Marvel กันดีกว่า คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้พูดถึงการเตรียมตัวก่อนดูไปแล้วนะครับ คลิปนี้เองเนี่ยเรามารีวิวแบบไม่มีสปอยดีกว่าว่าผมรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้ อย่างแรกเลยนะครับผมไปดูหนังเรื่องนี้มา สอง รอบแล้วนะครับผมได้ดูมาเมื่อวานเนี่ยในรอบสื่อมวลชนก็ขอขอบคุณทาง Marvel แล้วก็ทาง Rabbit ด้วย และในวันนี้ก็ไปดูมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อให้เก็บรายละเอียดต่างๆ ได้ครบถ้วนนะ โอเค อย่างแรกเลยเนี่ยต้องพูดกันตรงๆเลยว่าสำหรับผมเองเนี่ยนะครับผมหนัง Marvel ในช่วงนี้ผมไม่ได้คาดหวังกับมันสักเท่าไหร่ ผมรอหนังที่แบบว่าเขาแบบแก้ไขอะไรต่างๆมาแล้วดีกว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่าในตอนนี้เฟสสี่เฟสห้ามันเป็นช่วงที่ Marvel อะลองอะไรใหม่ๆอยู่ถูกไหมแล้ว The Marvel เองอะก็อาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่ปรับแก้ทัน Marvel ลองอะไรใหม่ๆเยอะมากในช่วงที่ผ่านมานี้ และบอกไว้เลยว่า Marvel ก็ลองอะไรใหม่ๆเยอะมากในหนัง The Marvel เช่นกันครับ แต่ไอการลองอะไรใหม่ๆที่มันแบบไม่เคยเห็นมาก่อนอะมีหลายอย่างที่ work แล้วก็หลายอย่างที่ไม่ work ของใน MCU ถูกไหม แต่ผมบอกได้เลยว่าผมไม่คาดหวังในการไปดู The Marvel เลยนะ คิดว่าได้ เจ็ด คะแนนก็คงดีแล้ว แต่มันทำออกมาได้เกินคาดมากๆ หนังเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับผมโดยตัวเนื้อหาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเป็นเหมือนจุดเชื่อมต่อที่จะนำไปสู่เรื่องราวต่อไป เป็นเหมือนทางผ่านอะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการจะทำทางผ่านให้มันน่าสนใจอ่ะมันไม่สามารถไปทำที่ end goal ได้ถูกไหมมันไม่ใช่ว่าตอนสุดท้ายของหนังมันจะเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป แต่จุดที่มันสำคัญจริงๆอ่ะคือระหว่างทางนั่นเองครับ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับผมหนังเรื่องนี้จะนำไปสู่เหตุการณ์ใหญ่กว่านี้นั่นก็คือ Avenger นั่นเอง แต่ทีนี้เองเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเป็นเหมือนการฟอร์มทีมขึ้นมาก่อนให้เห็นทีมย่อยๆ เพราะว่า Avenger ในรอบนี้มันคงจะใหญ่ยิ่งกว่า Avenger Endgame ครั้งก่อน มันจะต้องมีทีมยิบย่อยอะไรอีกเต็มไปหมดเลย อันนี้เราได้เห็นทีม The Marvel มาแล้ว และมันเจ๋งมากๆนะครับถามว่าเจ๋งยังไง หนังเรื่องนี้ทีเด็ดของมันอยู่ที่ระหว่างทางนะครับผม คือเนื้อเรื่องเองเนี่ยก็มีหักมุมพลิกล็อกอะไรกันหลายจุดที่ผมคาดไม่ถึงเหมือนกันนะ คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ สุดท้ายเป็นอีกอย่างหนึ่งแบบเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอวะ เจ๋งดีนะ เรื่องเนื้อเรื่องเองเนี่ยแปลกใหม่นะครับผมบางคนอาจจะถูกใจบางคนอาจจะไม่ถูกใจอันนี้ไม่ว่ากัน แต่ผมยอมรับในความแปลกใหม่เลยว่าเออมันเล่าเรื่องออกมาได้น่าสนใจมากๆ มันทำให้เราได้เห็นมุมใหม่ๆของฝั่งตัวร้าย มันทำให้เราได้เห็นมุมใหม่ๆของฝั่งตัวดี นอกจากนี้เองฉากแอคชั่นก็ยังทำออกมาสร้างสรรค์มากๆ เพราะเราคงจะรู้อยู่แล้วว่าทั้ง สาม ตัวละครเนี่ยสามฮีโร่เนี่ยเขาผูกต่อกัน entangle กันถูกไหมทุกครั้งที่ใช้พลังเนี่ยมันจะมีการสลับร่างกัน แล้วการต่อสู้ไอ้ที่มันต้องสลับไปสลับมาเนี่ยแหละ มันคือทีเด็ดของหนังเรื่องนี้ มันแบบว่าเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอวะ การจะฝึกให้รู้ใจกันเนี่ยมันไม่ได้ทำง่ายๆ แล้วมันก็อาจจะไม่ได้ทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำมันก็จะมีช็อตผิดพลาด หรือว่าช็อตต่อสู้ที่แบบโอ้โห Amazing เท่สุดๆเลยเนี่ยโผล่ออกมาเป็นซีนต่อสู้ที่เราไม่เคยได้เห็นในหนังฮีโร่หรือหนังเรื่องอื่นๆเลยด้วยซ้ำนับได้ว่าเป็นการสร้างการต่อสู้ฉากต่อสู้ออกมาที่สร้างสรรค์โคตรๆนะครับ แล้วก็มีซีนสร้างสรรค์อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นทีเด็ดของหนังเลยแหละ แต่อันเนี้ยบอกไม่ได้เพราะเดี๋ยวเป็นสปอยนะครับผมจะบอกไปเลยว่า ซีนเนี้ยฮาทั้งโรงแล้วก็ทุกคนชอบอย่างแน่นอนอ่ะคือแบบว่าทำออกมาได้ดีมากๆไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้เลยด้วยซ้ำคือตอนแรกคิดว่าก็คงเป็นหนังฮีโร่แบบ A ไป B อ่ะก็คือตัวร้ายตัวดีสู้กันจบอารมณ์เหมือนกัปตันมาเวลภาคหนึ่งกัปตันอเมริกาภาคหนึ่งอะไรแบบนี้ไปไปมาๆแม่งออกมาโคตรเจ๋งเลยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นหนังที่เหมือนเป็นน็อตที่จะเป็นแบบ สะพานเชื่อมอ่ะให้มันไปสู่หนังเรื่องที่ใหญ่กว่าแต่ความสุขของหนังเรื่องนี้แม่งคือระหว่างทางจริงๆมันคือฉากต่อสู้มันคือฉากต่างๆที่ทำให้เราได้ว้าวมันคือเสียงหัวเราะที่เราได้จากโรงภาพยนตร์นะครับบอกไว้เลยว่าดีเกินคาดและผมให้หนังเรื่องนี้อยู่ที่เก้าคะแนนเลยด้วยซ้ำเนื้อเรื่องเนี่ยบางจุดอาจจะรู้สึกอีหยังวะหน่อยแต่ก็ถือได้ว่าเออมันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีแล้วก็มีหลายจุดที่คาดไม่ถึงมากๆคือผมมั่นใจเลยว่ามึงไม่มีทางเดาความสร้างสรรค์ของหนังเรื่องนี้ถูกอ่ะแม่งทำออกมาได้แบบผมให้คะแนนความสร้างสรรค์แม่งสิบสองเต็มสิบเลยอ่ะมึงคิดได้ไงวะแม่งโคตรเจ๋งอ่ะพูดอย่างเงี้ยเลยแล้วกันผมก็เลยให้หนังเรื่องนี้คะแนนเยอะคือเนื้อเรื่องอ่ะอาจจะไม่ได้สุดอะไรมากแต่ระหว่างทางเนี่ยสุดจัดนะครับผมความกระชับเนี่ยอาจจะค่อนข้างกระชับหน่อยแต่ก็ทำให้เราไม่รู้สึกเบื่อกับหนังเรื่องนี้เลยดูแบบโอ้โหเป็นการดูหนังที่สนุกมากนะครับผมไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้คือ มันเกินความคาดหมายแล้วกันมันเลยแบบโอ้โหรู้สึกดีมากๆกับการดู The Marvel นะครับและนี่ก็เป็นความรู้สึกหลังดู The Marvel มาสองรอบโดยที่เราไม่ได้สปอยเนื้อเรื่องในหนังนะหากท่านผู้ชมอยากฟังเนื้อเรื่องในหนังหรือว่าอยากพูดคุยกันท่านผู้ชมคนไหนไปดูมาแล้วเนี่ยก็ลองไปดูกันอีกคลิปนะครับอีกคลิปนึงจะชื่อว่าความรู้สึกหลังดูอันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Comic World Daily บ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขนะครับ